สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเราชนะเอามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ มาเตือนกันอีกครั้งนะคะสำหรับข้าราชการ ลูกจ้างชั่วคราว และรัฐวิสาหกิจนะคะ จะต้องกดยกเลิกสิทธิ์โครงการเราชนะบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ท่านจะถูกเรียกเก็บเงินคืน โดยรัฐจะออกมาตรการเยียวยาในกลุ่มนี้ต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ คุณอนุวัฒน์มาเล่าให้ฟังตามนี้เลยค่ะ
มาเตือนแล้วนะครับข้าราชการลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจที่ระบบเราชนะยืนยันว่าท่านได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทเงินก้อนนี้ท่านไม่ได้นะครับ เงินก้อนนี้ย้ำว่าท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดระเบียบของกระทรวงการคลังมิฉะนั้นแล้วนะครับวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะท่านเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับแล้วก็ไปกดสละสิทธิ์ถ้าท่านไม่สละสิทธิ์และใช้เงินก้อนนี้ต่อนะครับรัฐจะเรียกคืนในภายหลังนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งน่าสงสารมากครับ ก็คือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนเราชนะ แต่ว่าไม่ได้เนื่องจากว่าไปคิดฐานภาษีปีหกสองคิดเงินรายได้ของปีหกสองมารวมกับปีหกสามด้วยซึ่งมันก็ไม่เป็นธรรมอันนี้ยอมรับครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าโควิดมันเกิดปีหกสามปีหกสองเขาอาจจะมีเงินมีรายได้แต่ปีหกสามเขาอาจจะตกงานไม่มีรายได้อยากให้กระทรวงการคลังพิจารณาทบทวนตรงนี้ใหม่นะครับซึ่งหลายคนถ้าอยากไปทบทวนนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์ท่านเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วไปกดอุทธรณ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์
และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำเอามาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ